คลิปนี้เนาะซึ่งเป็นคลิปที่แจ็คจะมาซอนเทรดตาม MACD ด้วยโกงเลยเนาะซึ่งแจ็คนั่นจะปิดเนาะจะปิดแท่งเทียนเนาะจะเปิดปิดแท่งเทียนตรงนี้นะทุกคนนะแล้วแจ็คจะเปิดแต่ MACD แล้วจะเทรดตาม MACD ไปเลยนะทุกคนนะอ่าโอเคเนาะวิธีปิดแท่งเทียนเนาะเห็นบอลลูกตาเนี่ยทุกคนนะทุกคนมากดบอลลูกตาเนี่ยป,ปึ๊บอ่า แล้วมันก็นจะปิดเลยทุกคนนะฉะนั้นมันจะเลือแต่ MACD ทุกคนนะไหมโอเคแบบนี้ทุกคนนะแบบนี้ทุกคนนะอ่าเห็นปะมันงะออกจากกันวอลุ่มเป็นขายเนะวอลุ่มเป็นขายโอเควอลุ่มเป็นขายเนะแจ็คจะซื้อด้อยเดินนี่ทุกคนนะโอ้มันหากก่างกระตัดลงแบบเสีเ่ยงงามๆทุกคนเนะอ่าแต่ว่ามันห่างออกจากกันนะอ่ามันห่างออกจากกัน เส้นตัวนี้นะมันห่างออกจากกันวอลุ่มเป็นขายทุกคนนะเบิงว่าเบิงเบิงว่ามันจะวิ่นทุคนซึ่งแจ็คนั้นบอได้เปิดนะอ่ะบาบอได้เปิดแท่งเทียนทุกคนนะแท่งเทียนของราคาแจ็คจะเทเดตาม m อ c d อซดีตัวนี้เลยทุกคนนะวินว่าเฮอร์ดนนี่ทุกคนนะบ่ดต้องเบิงกราบทุกคนนะแอะขึ้นนด้นี่เน่ะขึ้นนี่นเ่งหรสังเกตเส้นนะเส้นสองหนึ่งสองหนึ่งปึ๊บอ่าวินไปทุกคนนะกราบของ V t c ซทุกคนนะ ออดอร์แรกผ่านไปทุกคนนะมาเอามาเบิ้งออเดอร์ที่สองปันนี้ทุกคนเนาะออเดอร์ที่สองได้เดินเงินแบบสม่ำเสมอเลยทุกคนนะเดินเงินสม่ำเสมอแล้วามาเบิ้งออเดอร์ต่อไปทุกคนนะออเดอร์นี้ทุกคนนะเส้นมันจะตัดขึ้นแต่ว่ายังบบตัดเถื่อทุกคนนะยังบบตัดนะซึ่งกเกีียงอยู่นะแต่ว่าแจ็คจะขายเด้ โอเคแจ็คขายเอเด้อนี้ทุกคนนะทันทีเขาจะซื้อเป็นบ่าเซ็นมันกำลังจะตัดแต่ว่าอ่ะแจกส่วนเบอ่งแจ็คขายเแบอ่งเดี๋นี้ทุกคนนะะเบิ่งนำกันว่ามันจะปิดขายเอาได้ป่ะนะเบิ่งนำกันทุกคนมาเบิ่งนำกันอันนี้เป็นกราฟของบีทซได้แล้วนะ <c oughs> เสียงสุดอู้ตับเลยประจักรเลยทุกคนนะซักขึ้นทุกคนนะซักขึ้นแหละเบิ่งว่าจะปิดยังทุกคนเดเดน,ออนี้น่าจะผ่านเลยทุกคนนะ เส้นตัดขึ้นแบบเงาๆเลยนะไอนบอะโอเคว่าเป็นอย่างทุกคนเราเป็นอย่างนะ <c oughs> กระเชบผ่าดไปในตอนนี้นะก่อนนะ่ะปรับเงินโอ้ oh, เส้นตัดแบบเงาๆเลยทุกคนนะเส้นของอะเอ็มเอนดี้นทุกคนนะซักขึ้นตัดขึ้นแบบเงาๆนะแต่ว่ามีแหงคายกดลงมาแหงเลยนะอ่ะว่าเป็นอย่างไนะแน,น,น่นอนนะเส้นมันหากัดตัดเนาะแจ็คจะซื้ออยู่แล้วนะในกรณีแบบนี้นะโอเคแจ็คซื้อเลยนะ มั่นใจไปอีกบันหนึ่งทุกคนนะพอเส้นมันตัดขึ้นนะมั่นใจซื้อเลยนะอ่าอย่าซักลงแบบนั้นอย่าซักลงแบบนั้นนะเสี่ยงได้ซักลงแบบนั้นนะซักขึ้นนเพอแจ็คมั่นใจเยอะเดินนี่พอเส็นมันมีโอกาสที่จะตัดขึ้นอยู่แล้วทุกคนนะอ่ามาเบิงน้ำกันนะเส้นมันตัดขึ้นแน่นอนตัดขึ้นบ่ขึ้นบ่แต่ว่าขึ้นในสนามปิดซื้อนะขึ้นแลาปิดซื้อได้อ่ะซักละทุกคนซักขึ้นละซักขึ้นละโอเค กำงามแล้วเดินเนี่ยมันซักขึ้นเลมันต้องว่างน,นะมันปิดสื่ออยู่แล้วนะโอเคนานเห็นเปล่าทุกคนนะอ่ะไปต่อทุกคนไปต่อ,ททอเทตาม MACD เด้อกงเลยทุกคนนะโอเคมันหายก็ซักขึ้นแล้วทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวปรับเงินนะประมาณขเ้าคือหนึ่งร้อยเหรียญน,นะโอเคซักขึ้นนะ แต่ว่าเสียงนะพอนะเสียงอยู่นะอ่าผมไปยังนะแจ็คซื้ออีกซื้อขึ้นไปซื้อขึ้นไปนะทุกคนนะ่อได้แจ็คแจ็คอันนี้เป็นอเอ,นนอเดอร์ที่สามนะทุกคนฮะออเดอร์ที่สามนะเบิ้งน้ำกันโอ้เส้นมันสักแบบห่างๆทุกคนนะเสี่ยงสุดออเดอร์นี้นะเสียงสุดเบิ้งน้ำกันเบิ้งน้ำกันจักขึ้นได้เหรอได้บะขึ้นได้ไดปะสักขึ้นดูสักขึ้นแบบงามงซมสักขึ้นปะ มันปิดซื้อแล้วปิดขายทุกคนนะแต่ว่ามันซักขึ้นแบบนี้แจ้งว่ามันน่าจะปิดซื้อนะทุกคนนะปิดซื้อบ่ะปิดซื้อบ่ะปิดซื้อแล้วทุกคนแบบนี้นะอ้โอเคง,งามๆทุกคนง,งามๆเลยนะอ่าโอเคอีกหน,อหนึ่งทุกคนนะ่าจะามเป้านะโอเคโอเค้โอเ,อเส้นเส้นเริ่มห่างออกจากกันเลย,เลยทุกคนนด้อ่ะในเมื่อมันตัดขึ้นนะเส้นซีฟ้าทุกคนนะสังเกตเส้นซีฟ้าเริ่มโกงลงมาเนาะแล้วมันงาออกจากกันได้หนึ่งเนาะ เอาไว้ยังเนาะออเดินี่แจ็ลองส่วนเบอ่งแจ็จสขายได้นะโอเคแจกคขายไปแเดินี่แล้วคนนะอ่าขายไปเอาเบิ่งน้ำกันเนาะว่ามันจะปิดขายเฮาไดบอทุกคนนะเพราะว่าเสี่ยงสุดเอาเดินอี่ทุกคนนะอ่าเบิ่งน้ำกันขึ้นวันนี้นะเออมันลงวันะโอ้เส้นตัดลงทุกคนนะจะลงได้เนี่ยเห็นบ่เส้นตัดลงแล้วทุกคนนะเส็นตัดลงแล้วมันลงให้เฮาบะ เสียงสุดลงวันนี้นนะมันมีแหงซื้อดันขึ้นไปนะนี่ให้มันยอ่อขึ้นไปนะทุกคนอ่ะจางไั้เดินในวินปพุทบาวินทุกคนนะอ่ะอ้เดินเนี่ยผลาดไปอโอเคว่าไปอย่างนะะปรับเงินปรับเงินไปต่ออ่ะไปอ้าว โอเคขายเลยทุกคนนะขายเลย Cent aur. Cent aur. ลเส็นตัดเส้นตัดลงแบบนี้ทุกคนนะขายเลยโอเคมาเบิ้งน้นแกันว่ามันจะปนะิดขายเขาได้บ้างเนาะเส้นตัดแบบนี้เนาะเห็นบ่เส้นมันตัดลงอย่างนี้ทุกคนนะแต่ว่าตัดแบบเสี่ยงน,นหนึ่งทุกคนนะอบนะเบิ้งน้าแกันว่ามันจะสามารถปิดขายเขาได้บอซึ่งนะกรณีที่เส้นตัดแบบนี้นะแน่นอนจะขายแล้วเนาะซึ่งเป็นอดอร์ที่ว่ามั่นใจเลยแหละเนาะ เอาเบิ่องลำกันโอ้แห่งขายดันได้เลยทุกคนตะเข็บเส้นมันเงาะเงาะเงาะลงมาเนาะเนีเอาเบิ่องน้ำกันเอาเดือนนี้วินบังอันนี้เป็นออเดอร์คุณเงินเฮาเปิร์วินบังอ้าววินทุกคนโอเคเนาะเง่งงามเลยโอเคไปต่อนะเฉดตามเอ็มเอซีดีเลยทุกคนนะนะครับเราเปิดเบิ้งแทงเทียนได้นึงนะเนี่ยปิดปิดปิดเนเฮาจะ เทรดตาม macd ได้กรงนะ okay, นะโอเคเนาะเส้นมันหากก็ตัดลงวันนี้แจงจะคลายตามเบิ้องนะทุกนะคนเนาะคลายตามเบิ้องนะเส้นมันก็ยังบ่ห่างออกจากกันหลายทุยกคนนะแต่ว่าตลาดสวิงเนะาะเบา,าบ่ได้ทุกคนอ่าเทามาเบิ่งน้ำกันนะพอเส้นมันหากก็ตัดเนาะแต่ว่ามันห่างออกจากกันหลายเนานะมันงายออกจากกันหลายทุกคนเห็นเนาะมันงายออกจากกัหนหลายกนะ็เสี่ยงอย่างเง้ยทุกคนเสี่ยงอย่างเงี้ย เบิ่งว่าจะปิดขายได้ปะเอาได้นีเนะรุนน้ำกันรุนรุนแต่เวลาทุกคนนะรุนแต่เวลาน้ำกันนะสักลงมาปะอ่ามันคือว่างกลงมามันปิดขายหรือปาทุกคนเส้นเห็นะเส้นมันงกลงมาพร้อมกันเลยจังใดปิดขาย่าเราปิดซื้อเอดโน้ปิดซื้อทุกคนอ่นะปิดซื้ออนะอ่นะผมไปไงอ่าโอเค มาไก่แ okay, สด้เป okay, ่าแล้วทุกคนอ่าเอเดอร์นี้ทุกคนนะโอเคนะบริสั์เจนบันไดนะทุกคนอะเส้นมันตัดลงแบบห่างออกจากกันฮะโอเคออเดอร์นี้จจะขายอีกบางทุกคนอะขายอีกนะเอเดอร์นี้เสี่ยงทุกคนท่านที่มันห่างออกจากกันเนี่ยเขาจะกดซื้อเป็นบ้างเขาจะกดซื้อขึ้นไปแต่ว่าแจ็คขายขายขายไปเพอเส้นมันห่างกระโกงลงทุกคนนะเส้นมันห่างกระโกงลงแต่ว่า เสี่ยงได้เขาไปส่วนตรงนี้นะทุกครั้งที่มันห่างออกจากกันวอลลุ่มเป็นขายนี่เขาจะกดซื้อเป็นปะแต่ว่าแจ็คขายทุกคนเราเดินนี่บูเป็นไงฮะส่วนส่วนบทเหียนทุกคนเนาะเดินนี้โอ้ส่วนบทเหียนไปแล้วทุกคนเอาเดินนี่นะวินปะนายจะาโบวินทุกคนปึ๊บบบวินทุกคนเราเดินโบวินนะอ่ะอไปีนะมาเขาจะคูณให้ได้ซองเราเดินเลยนะมา อีกสองอเดออนเท่านั้นนะจงจะเอาต้นทืนคูณไปเลยนะโอเคออเดอร์นี้ต้องเน้นๆแล้วทุกคน,น,นเน้นๆนะโอออเดอร์แบบนี้ทุกคนมั่นใจเลยมั่นใจเลยทุกคนะมั่นใจเลยอ่ามั่นใจเลยทุกคนมั่นใจเลยเดอร์แบบนี้โอเคนะโอเคขายเลยขายเลยทุกคนแนวโน m m ้มมันจะปรับเทรนแล้วแนวะน้มมันจะปรับเทรนขาลงแล้วเห็นอะ่ะเส้นมันซักลงพร้อมกันทุกคนนะ อ่ามีโอกาสปรับเป็นเทรนคาลองเอเดรนนี้มั่นใจทุกคนนะออเดินมั่นใจเฮามาเบิงน้ำกันจะวินว่าเฮาจะรุนแต่เวลาของมันตัวนี้ทุกคนอ่ะพวกอ่าบ่เห็นแทงเฉียนนะมาเบิงน้ำกันนะสักลงบ่สักลงบ่ส,งบสักลงบ่ามันก็สักลงอีกได้ทุกคนนะเห็นบ่สังเกตเส้นเอเมซมันสักลงสักลงวูบวูบลงแหงแค่พิดจายแน่นอนออเดินนี้ทุกคนปิดจายแน่นอนปึ๊บอ่ากลับมาเห็กัไรคือเก้าทุกคน กำไรยูหกสิบสองเหรียญตอนนี้ทุกคนนะแจ็คต้องการกำไรเก้าสิบเหรียญทุกคนนะต้องการกำไรเก้าสิบเหรียญน,นะแจค็คยังพอใจโอเคในเว็บนี้ทุกคนนะมันเสี่ยงบอลทิวามันจะกําลังจะปรับแนวโน้มแต่ว่าเป็นแบบนี้เนาะมันห่างออกจากกันเนาะแจ็คจะกดซื้อทันทีซื้อขึ้นไปเลยเนาะเส้นมันห่างออกจากกันอย่สิอ่นะวอลลุ่มเป็นขายแจ็คจะซื้อขึ้นไปแต่ว่า เนาะเสียงบอลที่ว่าแนวโนมันกําลังจะปรับเทรนนะี่แหละเนาะบอลที่ว่ามันเสียงแต่ว่าไม่ยังเนาะแจ็คไปตามบทเหียนเนาะแจ็คไปตามบทเหียนเนาะคือแจ็คจะมาสอนเทรดตาม MACD ทุกคนนะะอ่าก็ถือว่าที่แจ็คได้สอนได้ไลฟ์คลิปเนาะที่ผ่านมาเส้นมันห่างออกจากกันในปุ๊บวอลลุ่มเป็นขายเนาะอ่าเส้นงุกขึ้นสิปิดซื้อแล้ววันนี้นะฮนะอ่ามาเบื้องน้นกันเนะาะเฮาลุ้นตะวินะห้าสี่สามสองหนึ่งบินไป อ่ะวินไปโอเคได้กำไรตามเป้าหมายทุกคนนะเห็นป่ะโอเคทุกคนเนาะการสลัมคลิปนี้แจ็คมาส้อนเทรดตาม MACD โดยกงเลยทุกคนนะอ่แกบเป็นกรณีศึกษาให้กับทุกคนนะทุกคนนะอ่ให้ทุกคนนั้นไปศึกษาเพราะว่าแจ็คก็เฮ็ดไล่คลิปแล้วรายกานนำพาทุกคนใส่ไปพร้อมนะกระเทือยในผมนะอ่เบิ่งประวัติเฮาทุกคนนะ อผ่าซองออเดอร์เนาะเสียหายบอลพอผาซองออเดอร์ทุกคนเนาะก็ชือว่าเรามีกําไรตามเป้าหมายทนะุกคนเนาะก็คือว่าแจ็คบริหารชื่นเป็นเห็นปะแจะมีงบหนึ่งร้อนยะื่อเนาะแจ็กกาไรมาเก้าสิบห้าเหรียญนะทุกคนเห็นปะนี่คือการบริหารชื่นแจกนะทันทีแจ็คนั่นผ่าซองออเดอร์ติดผุนเนาะแจ็คยังมาวินซองออเดอร์ order, มีกําไรเห็นปะวินมาสามเสียออเดอร์ทุกคนเห็นปะแจ็ควินมา เออโอเคทุกคนนะการสำหรับคลิปนี้ทุกคนกาเป็นกรณีศึกษาให้กับทุกคนเนาะเพื่อให้ทุกคนนั้นไปสร้างกําไรเนาะ้วยตนเองด้านคนนะต้งแจ็คจะสอนได้ทุคนได้โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะกาบบายบายทุกคนนะ